สวัสดีครับจันจานะครับ มาดูต่อเนาะ 15.5 เนี่ยเป็นโจทย์ที่คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าไอตัวปืนใหญ่ตัวเนี้ย cannon นะครับ ปืนใหญ่เนี่ยหนัก 600 กิโลนะ ดังรูปเลย แล้วก็ทำการยิงตัวลูกปืนนะครับ ลูกปืนหนัก 4 กิโล ให้วิ่งออกไปนะครับ ด้วยความเร็ว 450 เมตร per sec นะครับ โอเค เทียบกับตัวพื้นนะครับ ระยะเวลาของการยิงเกิดขึ้นที่ 0.03 วินาทีนะครับ ให้หาความเร็วของตัวปืนนะครับ ที่เด้งกลับ recoil นะครับ หลังจากที่ยิงนะ แล้วก็ 2 ก็คือให้หาแรงที่มันเกิดการ กระแทกนะครับ ในการส่งลูกปืนให้พุ่งออกไป เขาบอกว่าตัว ปืนลูกปืนใหญ่เนี่ยนะครับ ถูก fix อยู่กับตัวพื้นดินนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราวาดรูปดู จริงๆแล้ว อารมณ์ของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการคิดแบบย้อนกลับนะ มันเริ่มต้นจากการที่มีมวล2มวลที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้เพื่อให้เป็นไปตามหนังสือแล้วก็เข้าใจง่ายๆ มวล C ก็คือเป็นมวลของตัว cannon นะครับ ปืนใหญ่ แล้วก็มวล P ก็จะเป็นมวลของตัว ลูกปืนนะครับ โอเค นี่คือตำแหน่งเริ่มต้น ที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือลูกปืนเนี่ย ก็จะพุ่งออกไป ด้วยความเร็ว ลูกปืนเนี่ย cannon เนี่ยหนัก 600 กิโล แล้วลูกปืนเนี่ยหนัก 4 กิโล พอหลังจากจุดระเบิดตุ้มเนี่ย ลูกปืนก็จะพุ่งออกไปนะครับ ด้วยความเร็ว 450 เมตร per sec เขาอยากรู้ว่าตัวปืนนะครับ cannon เนี่ย มันจะเด้งกลับด้วยความเร็ว VC เท่าไหร่ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่ 2 ก็อยากจะรู้ว่าแรงที่เกิดขึ้นในจังหวะที่มันระเบิดกระแทกเนี่ย เป็นแรงเท่าไหร่ โดยที่ ให้เวลามาในการจุดระเบิดเท่ากับ 0.03 วินาทีนะครับ ก็จะคิด 2 step คล้ายๆกับเมื่อกี้ละแต่ว่าเป็นการคิดย้อนกลับนะครับ มันเมื่อกี้นี่คือเริ่มต้นจาก รถ 2 คันที่แยกกันใช่ไหมพุ่งมาชนกันแล้วก็ติดกันไป เคสนี้เริ่มต้นจาก 2 อันที่ติดกันอยู่ แล้วก็ ระเบิดตุ้ม แล้วก็แยกกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ ดังนั้นใน part A เนี่ยก็จะใช้สมการอนุรักษ์พลังงานแหละ ก็จะเป็น mc VC 1บวก MP VP 1ลูกปืนกับลูกปืนนะครับ แล้วก็จะเป็น MC VC 2บวก MP VP 2นะ ตัวแปรเยอะหน่อยนะครับ กำหนดทิศทาง ไปทางขวาเป็นบวกนะครับ จะได้แทนข้อมูลง่ายๆ part แรกแทนง่ายนะครับ เพราะว่า part แรกทั้ง 2 ตัวอยู่นิ่ง ดังนั้นก็จะเป็น มวล 600 นะครับ เดี๋ยวแทนค่าไปเลยละกันนะครับ 600 ความเร็วเริ่มต้นเป็น0แล้วก็บวก 4 กิโล ความเร็วเริ่มต้นเป็น 0 ดังนั้น part แรกก็คือ 0 ทั้งหมด เห็นไหมง่ายนิดเดียว ถัดไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 600 แล้วก็ VC 2 ความเร็วของปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 4 กิโล แล้วก็คูณด้วยความเร็วของลูกปืนนะครับ ก็กำหนดเป็น 450 ทิศบวกก็ พุ่งไปทางขวา ดังนั้นชุดนี้เป็น 0 ชุดนี้เป็น 0 นะครับ แทนออกมาแล้วเนี่ยจะได้ V ของปืนใหญ่นะครับ Cannon เนี่ย หาก่อนนะ เครื่องหมายจะต้องออกมาเป็นลบนะครับ 3 เมตร per sec 3 เมตร per sec ก็แปลว่ามันเด้งกลับนะครับ มันเด้งไปทางด้านซ้าย ตอนนี้ก็กำหนดทิศทางตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ VC 2เท่ากับ 3 เมตร per sec แล้วก็เด้งไปทางซ้ายอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือ part แรกนะครับ ทีนี้ part ที่2เนี่ยเป็น part ของการกระแทกนะครับ ก็คิดคล้ายๆกันครับ ต้องใช้สมการ impulse ครับ impulse ที่เกิดขึ้นจะเท่ากับมวลแล้วก็คูณด้วย ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนจะคิดที่ตัวปืนใหญ่ หรือคิดที่ตัวลูกปืนก็ได้นะครับ ในโจทย์เดี๋ยวกันนะขอดูโพยก่อน ในโจทย์รู้สึกว่าจะคิดที่ตัวลูกปืนนะครับ คิดที่ตัวลูกปืน ดังนั้น เราก็คิดที่ตัวลูกปืนตามโจทย์ก็ได้นะครับ ก็กำหนดทิศทางเป็นบวก ดังนั้นก็จะต้องใช้แรงนะครับ เขาใช้แรง average นะ เป็นแรงเฉลี่ยนะครับจะเขียนเป็นแรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ คูณกับเวลาที่เกิดขึ้น เวลาที่เกิดขึ้นคือ 0.03 วินาทีเนาะ แล้วก็มวลตัวนี้ก็ต้องใช้เป็นมวลลูกปืนนะครับ ความเร็วก็ต้องใช้เป็นความเร็วลูกปืน ทั้งหมด มวลลูกปืนก็จะเท่ากับ 4 นะครับ กิโลกรัม แล้วก็คูณความเร็วนะครับ ความเร็วก็คือ 450 นะ แล้วก็ลบความเร็วต้นก็คือ 0 นะครับ ดังนั้นก็สมการง่ายๆครับ ก็แก้สมการออกมา งั้น F ตัวนี้ก็จะเท่ากับ 450 นะครับ คูณ 4 แล้วก็ หารด้วย 0.03 นะครับ ก็เท่ากับ 60,000 นะครับ ในหนังสือก็ใช้เป็น 60K นิวตันนะครับ ตอบ เครื่องหมายเป็นบวก เครื่องหมายเป็นบวกก็แปลว่าเสมือนว่าลูกปืน อย่างนี้นะครับแล้วมีแรงกระแทกในทิศบวกเพื่อให้ลูกปืนพุ่งไปข้างหน้า ประมาณนี้ โอเคนะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร ง่ายๆนะครับคล้ายๆกับคิดกลับกับข้อก่อนหน้านี้เฉยๆเอาละลองไปดูละกันไปละ